โรงเรียนสามัคคีรถไฟตั้งอยู่เลขที่ 464/1 ถนนเดชอุดม ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขต1ก่อตั้งเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2497 มีพื้นที่ 2 ไร่ 1 งาน เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตามหลักสูตรภาคบังคับของกระทรวงศึกษาธิการ บริหารจัดการโดยเน้นกระบวนการบริหารแบบมีส่วนร่วมและตามยุทธศาสตร์การกระจายอำนาจเพื่อเป็นการจูงใจให้ผู้ร่วมงานมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมมือพัฒนาด้วยความเต็มใจ ภายใต้การบริหารงานโดยนายเดชารวมใหม่ผู้อำนวยการโรงเรียน นายธนพลเนียมสูงเนินรองผู้อำนวยการโรงเรียน จัดโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ 1. งานบริหารวิชาการรับผิดชอบโดยนางปวีณาโทแหล่ง 2. งานบริหารงบประมาณรับผิดชอบโดยนางสาวประมวลแทนขุนทศ 3. งานบริหารงานบุคคลรับผิดชอบโดยนางสาวสายรุ้งมณีเนตรงานบริหารทั่วไปรับผิดชอบโดยนางพานทิพย์เจริญสุข วิสัยทัศน์ภายในปี 2552 นักเรียนโรงเรียนสามัคคีรถไฟมีมาตรฐานการศึกษาล้ำเลิศทางปัญญารู้คุณค่าวัฒนธรรมไทยรักสิ่งแวดล้อม ก้าวไกลด้วยเทคโนโลยีบุคลากรมีความมุ่งมั่นและบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ด้วยพลังการมีส่วนร่วม โรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนการบริหารงานตามโครงสร้าง ตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และกลยุทธ์แผนกระจายอำนาจ ตามหลักสูตรผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพื่อรองรับการกระจายอำนาจ ส่งผลความสำเร็จสู่ผู้เรียนคือ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง โครงการโรงเรียนเด็กดี หลานย่าโมเมืองโคราช จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขต1ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นครราชสีมาเขต1ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับคุณภาพดี โครงการ1โรงเรียน1นวัตกรรม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นครราชสีมาเขต1ได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง โครงการสุขาดีมีสุข จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นครราชสีมาเขต1ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนแกนนำการส่งเสริมค่านิยม และลักษณะนิสัยแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนสามัคคีรถไฟ ได้ทบทวนบทบาทและภารกิจหลักที่ก่อให้เกิดกระบวนการทำงานเชิงคุณภาพ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น จัดสภาพแวดล้อมโรงเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน การบริหารจัดการศึกษาเป็นที่พึงพอใจแก่ผู้ที่มีส่วนได้เสีย และผู้รับบริการ ส่งผลให้โรงเรียนสามัคคีรถไฟ ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ในช่วงปี 2548 ถึง 2550 โรงเรียนได้ระดมทรัพยากรจากชุมชน มาพัฒนาโรงเรียนดังนี้ สร้างห้องสุขานักเรียน 18 ห้อง งบประมาณ 410,000 บาท ปรับปรุงห้องศูนย์วิชาการ งบประมาณ 77,000 บาท สร้างหอประชุมอเนกประสงค์ งบประมาณ 730,000 บาท ปรับปรุงปูกระเบื้องอาคารเรียน 3 ชั้น งบประมาณ 83,000 บาท ทาสีอาคารเรียน 3 หลัง งบประมาณ 360,000 บาท โรงเรียนได้เปิดแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมให้แก่นักเรียน ครู บุคลากร โดยการจัดระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ระบบแลน ทั้งในห้องคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการ ห้องธุรการ ห้องวิชาการ และห้องผู้บริหารอย่างทั่วถึง โรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับคุณภาพของนักเรียนทุกด้าน ด้านโภชนาการ ได้จัดโครงการอาหารกลางวัน และจัดที่รับประทานอาหารอย่างเพียงพอ ด้านคุณธรรม จริยธรรม ได้ส่งเสริมกิจกรรมด้านคุณธรรม และน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนรู้ ส่งเสริมกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าและการออม การบริการงานจราจร เพื่อความปลอดภัย โรงเรียนสามัคคีรถไฟ ได้สมัครเข้าร่วมโครงการ 5 สปตท.เสริมสร้างคุณภาพชีวิตสู่เยาวชน หรือกิจกรรม 5 สโรงเรียน และได้รับการประเมินจากบริษัทปตท.ชนะเลิศประเภทโรงเรียนขนาดกลางระดับประเทศ ติดต่อกัน 3 ปี ตั้งแต่ปีการศึกษา 2548 ถึง 2550 ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศูนย์เผยแพร่กิจกรรม 5 ส ร่วมกับบริษัทปตท.จำกัด มีบุคคล องค์กร และหน่วยงานเข้าเยี่ยมชมศึกษาดูงานเป็นประจำ นอกจากโรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับกิจกรรมการพัฒนานักเรียนในด้านต่างๆแล้ว ยังได้เห็นความสำคัญต่อการพัฒนาบุคลากร ให้มีความก้าวหน้าด้านวิชาชีพ มีครูได้รับการพัฒนาเป็นครูชำนาญการพิเศษจำนวน 4 คน และกำลังพัฒนางาน เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะอีกหลายคน ได้ส่งครู บุคลากร เข้ารับการอบรม เพิ่มพูนความรู้และทักษะต่างๆอยู่เสมอ จัดสวัสดิการ กองทุนสวัสดิการในโรงเรียน ช่วยแก้ปัญหาความเดือดร้อน จัดศึกษาดูงานและพักผ่อนประจำปี เพื่อเพิ่มศักยภาพให้ครู จากการบริหารจัดการที่บุคลากรทุกฝ่ายมีส่วนร่วมดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพ ได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขันต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ